สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ อ่าก็ออกประมาณบ่ายสองโมงสิบนาทีนะครับ ประมาณนี้เนาะบ่ายสองโมงสิบนาทีราวๆนี่แหละครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับ รอบเที่ยงก็เข้านะครับห้าสี่นะแต่ไม่ได้เข้าห้าสี่นะสายรูดสายวิ่งนะครับให้ห้าหกเจ็ดแปดนะครับเน้นบนนะรอบนี้ก็เน้นบนด้วยนะครับสี่ตัวเลือกเอาตัวหนึ่งนะครับอาจจะฟันให้นะครับประมาณนี้ฟันถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เนาะเพราะว่ามันสี่ตัวนี้มันจะมาตัวหนึ่ง บนนะครับบนนะครับประมาณนี้ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับรอบบ่ายนะศูนย์หนึ่งสองสามเน้นที่ศูนย์หนึ่งสองนะครับเอาไปรูดเลยก็ได้นะไม่เป็นไรขอให้รูดบนอย่างเดียวนะครับก็โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งสองนะครับเน้นที่ศูนย์กับหนึ่งลองสองนะครับถ้าสองมาก็สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับถ้าศูนย์กับหนึ่งมาก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งนะครับสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจับนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับอ่ามาดูใกล้ๆหน่อย เด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะ อ่าสองสามศูนย์หนึ่งสองสามนะครับเน้นที่ศูนย์หนึ่งสองนะครับอ่าก็ลองคือสองนะครับ หนึ่งเป็นตัวฟันกันแล้วกันนะอ่าฟันที่หนึ่งนะครับครับส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับสี่ห้าหกเจ็ดนะไปวินกับศูนย์หนึ่งสองนะครับประมาณนี้นะครับครับจดเอาเลยครับเรียบร้อยแล้วรูดวิ่งนะครับที่หนึ่งกับศูนย์นะ หรือจะรูดทั้งสามตัวเลยก็ได้อันนี้ขอให้รูดบนอย่างเดียวนะครับขอให้มันมาบนนะได้เลยแน่นอนนะครับประมาณนี้ รูดทั้งสี่ตัวก็ได้นะรูดบนนะ อืมมันจะหนึ่งหนึ่งต่อยี่สิบหกนี่แหละประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันรอบบ่ายพบกันใหม่รอบเย็นนะครับบ่ายสองโมงตรงนะรอบเย็นถ่ายทอดสดนะครับตามตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับมาแบบด่วนๆนะวันนี้มาช้าถ้าไม่ทันก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเอานะครับลุ้นลมไปรอรอบเย็นนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ